วันนี้นะคะเรามารีวิวนะคะ การแก้ไขชั้นตาโบลึกนะคะ อันนี้คือหลังจากที่เราทำเสร็จทันทีจะเห็นว่าไม่บวมไม่ช้ำนะคะ คนไข้ก็หันซ้ายขวาให้เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ตาหวานขึ้นเลยนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาดูก่อนทำกันค่ะ จะเห็นว่าก่อนทำนะคะ ตาเนี่ยลึกมากแล้วก็โบลึกลงไปเลยทำให้คนไข้เนี่ยเหมือนดูตาปรืออยู่ตลอดเวลา แล้วก็มี 3 ชั้น เพราะว่าตัวไขมันด้านบนมันหายไป เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ก็เป็นนี่นะคะ ในเคสนี้นะคะ เราก็ทำการเติมนะคะเขาเรียกว่าเติมแก้ไขเปลือกตา แล้วก็ตาที่โบลึกรวมถึงจัดชั้นตาด้วยนะคะ แล้วก็ตกแต่งแก้ไขชั้นตาให้คนไข้ใหม่ เห็นไหมคะ สวย
ไม่เจ็บเลยค่ะ พอใจมาก
สวยไหม
เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ คุณหมอน่ารักมาก แล้วก็พี่ๆทุกคนที่นี่น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราลากันไปแล้วนะคะ